จากตารางที่ผมแชร์ให้ทุกท่านชม ผมมีคำถามว่าผมโพสต์ทุกๆวันเพื่ออะไร ขอเฉลยครับ ทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสำเร็จ ทฤษฎีนี้กล่าวว่าถ้าท่านทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆตลอด ยี่สิบเอ็ด วันชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไป ถ้าวันนี้ท่านลองจดสมุดบันทึกนะครับ แล้วจดยอดเรื่องศรีกรุงของท่านทุกวัน ลูกทีมศูนย์คนยอดขายศูนย์บาท จดไปเลยครับ ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตของท่านจะเปลี่ยน เพราะสมองของท่านจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าทำอย่างไรให้ลูกทีมเพิ่มจากศูนย์เป็นหนึ่ง ทำอย่างไรให้ยอดขายจากศูนย์เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ยี่สิบเอ็ด วันครับ จดทุกวันแชร์ทุกวัน แล้วสมองของท่านจะคิดหาวิธีการไปต่อในธุรกิจศรีกรุง ไม่ต้องรู้เยอะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ลงมือทำให้เยอะ ลงมือทำให้มากพอ อดทนสู่ความสำเร็จให้ได้ คนที่ไม่ต้องรู้อะไรทำซ้ำๆ เดี๋ยวทางจะมาระหว่างทาง ความรู้ของท่านจะพอกพูน แต่ถ้าเกิดวันนี้ท่านคิดว่าเราไม่ใช่หรอก เราทำไม่ได้หรอก ท่านคิดถูกครับ ท่านคิดไม่ผิดเลย แล้วชีวิตของท่านก็จะอยู่ที่เดิมตลอดไป แต่ถ้าเกิดวันนี้ท่านลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ ลองทำดูสิ ฉันทำได้นี่ คนอื่นก็ทำได้นี่ ลองโพสต์ทุกวันดู นำไอเดียของคนอื่นมาสร้างสรรค์ใหม่เขียนใหม่ของท่านนะครับ แล้วแชร์โพสต์ดูทุกวัน แล้ววันพรุ่งนี้ของท่านจะเปลี่ยนไปทันที แล้วโอกาสเบ็ดในธุรกิจศรีกรุงของท่านจะเป็นของท่านทันที รายได้ MGM ทุกๆคนทำได้ครับ สมาชิกศรีกรุงมีหลาย สามแสนกว่าคน แต่มีคนทำสำเร็จจริงๆแค่ร้อยกว่าคน เพราะอะไรครับ เพราะเขาร้อยกว่าคนนั้นลงมือทำ วันนี้ท่านอยากจะติดหนึ่งในร้อยไหม ลงมือทำครับ ทำให้เป็นสอนต่อให้ได้ ท่านสำเร็จแน่นอน เชื่อผม